สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ศุกร์ 14 พฤศจิกายนนะครับ บอลโลก 2026 ได้ทีมเข้ารอบสุดท้ายเพิ่มเป็น 29 ทีมแล้วนะครับ ล่าสุดก็คือฝรั่งเศส เมื่อคืนนี้ทีมตราไก่ถล่มยูเครนยับเยิน 4 ประตูต่อ 0 คีเลียน เอ็มบัปเป้เหมา 2 ประตู แต่มีตัวแย่งซีนนะครับ เขาคืออูโก เอคิติเก้ เมื่อคืนนี้น้องเก๋เนี่ยลง 20 นาทีสุดท้าย ลงมาประสานงานกับเอ็มบัปเป้อย่างสนุกสนานนะครับ ยิงปิดลูก 4 ได้ด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือเอคิติเก้เกมนี้เนี่ยเขาลงมาเล่นหน้าซ้ายนะครับ ฝรั่งเศสโชว์ให้ลิเวอร์พูลเห็นจะจะกันไปเลยว่าจะใช้งานเอคิติเก้คู่กับอิซักได้ยังไง เมื่อคืนนี้นอร์เวย์ก็จ่อเข้ารอบนะครับ ดูแลเออร์ลิงฮาลันด์ได้ไปบอลโลกแน่นอน ส่วนทีมชาติไทยอุ่นเครื่องชนะสิงคโปร์นะครับกุนซือใหม่แอนโทนีฮัดสันจัดทีมแบบเน้นสุดๆเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวมาคุยกันนะครับ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปกลุ่มดีครับที่สนามปาร์คเดแปรงฝรั่งเศสพบกับยูเครน ฝรั่งเศสจ่าฝูงถ้าชนะไปบอลโลกทันทีนะครับ ทีมตราไก่จัดคีเลนเอ็มบัปเป้ยืนหน้าเป้า แนวรุกก็มีรยันเชกีนะครับ ไมเคิลโอลิเซ่ แบรดลีย์บาโคลา อุสมันเดมเบเล่ลงไม่ได้นะครับเพราะว่าเจ็บน่องแต่ไม่มีปัญหานะครับ ฝรั่งเศสตัวรุกเพียบเลย เต็มล้าวเลยนะครับ <laughs> ครึ่งแรกอนาโตลีทรูบินประตูยูเครนเนี่ยเซฟเยี่ยม 2 ครั้ง พุ่งปัดลูกยิงเอ็มบัปเป้นะครับกับบินปัดลูกที่แบรดลีย์บาโคล่าปั่นไซด์เข้ามา ชนเสานะครับนะปั่นไซด์เข้ามา โดนทรูบินปัดไปชนเสา ครึ่งแรก 0-0 อยู่ ครึ่งหลังยูเครนเกือบได้จุดโทษครับท่านผู้ชมครับ เยฮอนาซารีนาเนี่ยโดนดาโยอุปาเมกาโนยืดขาบล็อกลูกยิง จังหวะมัน 50-50 ว่าโดนคนก่อนหรือว่าโดนบอลก่อนนะครับ แต่ว่าเช็ค VAR แล้วกรรมการไม่ว่าอะไรนะครับ ปล่อยไปนะครับ ยูเครนไม่ได้จุดโทษแต่ฝรั่งเศสได้ นาที 53 ไมเคิลโอลิเซ่เนี่ยโดนทารัสมิคาฟโกเหยียบเท้านะครับ อันนี้ฟาวจริงนะครับ เหยียบเท้าเห็นเห็นเลย จุดโทษลูกนี้คีเลนอิมบัปเป้รับหน้าที่สังหารนะครับ เอ็มบัปเป้หลอกยิงแบบพาเนงก้านะครับ ชิปนิ่มๆเข้ากลางประตู เรียบร้อยเลย ฝรั่งเศสนำ 1-0 นาที 67 ตราไก่ส่งอูโกเอคิติเก้ลงมาแทนแบรดลีย์บาโคล่านะครับ เก๋ลงมาเล่นตัวรุกฝั่งซ้ายนะครับ ฝรั่งเศสหวือหวาขึ้นมาทันทีนะครับ ขันทันที <laughs> นาที 71 ไมเคิลโอลิเซ่ไหลให้เอคิติเก้ซัดชนเสานะครับ เต็มๆ นาที 76 ตราไก่ได้ลูก 2 จริงนะครับ ลูกนี้เอ็นโกโลคองเต้เนี่ยจ่ายเรียดเข้าเขตโทษ ไมเคิลโอลิเซ่กลับตัวยิงเข้าไปสวยงาม 2-0 ท้ายเกมฝรั่งเศสลุยเอามันนะครับ นาที 83 เอ็มบัปเป้จ่ายให้เอคิติเก้เลี้ยงลุยไปยิงติดเซฟอานาโตลีทรูบิน เด้งกลับมาเข้าเท้าเอ็มบัปเป้ซัดจ่อๆเรียบร้อยเลย ฝรั่งเศสหนีไป 3-0 นะครับ เอ็มบัปเป้ยิงประตูที่ 400 ในอาชีพนักเตะของเขา และเป็นประตูที่ 55 ในทีมชาติ ขออีก 2 ลูกนะครับ จะเท่ากับสถิติของโอลิเวียชีรูนะครับในฐานะดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติฝรั่งเศสนะ ยังไม่พอนะครับนาที 88 ฝรั่งเศสได้ประตูที่ 4 เป้กับเก๋ประสานงานกันอีกทีนะครับ ลูกนี้เอกิติเก้นะครับกระชากตัดเข้ากลางฝากบอลให้ประธานเป้นะครับเอ็มบัปเป้ได้ชิ่งกลับมาให้เก๋แปเน้นๆตรงตะข่ายเลยเป็นประตูแรกของเอกิติเก้ในทีมชาติฝรั่งเศสนะครับฝรั่งเศสถล่มยูเครน4-0 เป็นที่ 1 กลุ่มดีแน่นอนนะครับเข้ารอบสุดท้ายเป็นทีมที่ 2 ของยุโรปต่อจากอังกฤษ ร้ายกาจมากนะครับฝรั่งเศสรอบสุดท้ายในบอลโลกเนี่ยฝรั่งเศสเจิดจ้าจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ อีกคู่หนึ่งในกลุ่มดีเมื่อคืนนี้ไอซ์แลนด์นะครับบุกชนะอาเซอร์ไบจาน 2-0 ไอซ์แลนด์แซงขึ้นที่ 2 ครับลุ้นเล่นเพลย์ออฟแย่งกับยูเครนในนัดสุดท้ายนะครับ นัดสุดท้ายทั้ง 2 ทีมเจอกันเองนะครับเล่นที่บ้านยูเครน 16 พฤศจิกายนนะ ส่วนในกลุ่ม F สาธารณรัฐไอร์แลนด์เจอกับโปรตุเกสที่ดับลินนะครับ โปรตุเกสจ่าฝูงถ้าชนะเข้ารอบแน่นอนเกมนี้คริสเตียโนโรนัลโดยืนหัวหอกเหมือนเดิมนะครับซ้ายขวาคือเจาเฟลิกซ์กับแบร์นาโดซิลวาโปรตุเกสครองบอลนะครับแต่ยักษ์เขียวไอร์แลนด์นั้นโจมตีด้วย set piece นาทีที่ 17 จากลูกเตะมุมนะครับเลียมสเกลส์มงชงต่อให้ทรอยแพรอตโขกจ่อๆเข้าไป เป็นเรื่องเลยไอร์แลนด์ขึ้นนำก่อน 1-0 ไอริชรับแล้วรอสวนนะครับเหนียวแน่นมากๆเลยนักสู้ทั้งทีมนะครับ นาที 37 เกือบได้ลูก 2 ลูกนี้ชิโดซี่ออกเบเน่นะครับกดเรียกชนเสานะครับ ครึ่งแรกโปรตุเกสบุกเยอะ แต่ไม่เฉียบขาดนะครับยิงทิ้งยิงขว้างหมดนะแถมมาเสียเพิ่มซะด้วยนะครับนาที 45 คนเดิมนะครับทรอยแพรอตนะ ชื่อมันนกแก้วเลยนะครับทรอยแพรอตเนี่ยกดเรียกเสียบเสาแรกเข้าไปนะครับลูกนี้ประตูเดียโก้คอสตาน่าจะเซฟได้นะครับแต่ล้มตัวไม่ทันนะครับครึ่งแรกไอร์แลนด์นำ2-0 ครึ่งหลัง โปรตุเกสลุยนะครับแต่บอลสุดท้ายไม่แม่นนะ นาที 58 โรนัลโดโดนใบแดงนะครับท่านผู้ชมครับพี่โดโดนไล่ออกนะไปชักศอกใส่หลังดาร่าโอเชกองหลังไอร์แลนด์ นะโดนหลังนะครับ ตอนแรกกรรมการให้ใบเหลืองนะครับแต่เช็ค VAR แล้วเปลี่ยนเป็นใบแดงนะโปรตุเกสเหลือ 10 คนพี่โดคงโมโหนะครับเพราะว่าโดน ดาร่าโอเชตามประกบติดอะทำอะไรไม่ได้นะครับแล้วหงุดหงิดเองนะครับลูกนี้พี่โดไม่น่าทำนะครับ10 คนโปรตุเกสยิ่งลำบากหนักนะ ช่วงท้ายโอเคมีฮึดนะครับได้ลุ้นลูกหนึ่งจากตัวสำรองกอนซาโลรามอสวอลเล่สวยนะครับแต่คุยเวนเกเลอร์ปัดเอาไว้ได้นะครับ ไอร์แลนด์พลิกชนะโปรตุเกส 2-0 กลุ่มนี้ก็เลยต้องไปตัดสินเอานัดสุดท้ายสัปดาห์หน้านะครับโปรตุเกสยังนำจ่าฝูงนะครับท่านผู้ชมครับมีอยู่10 คะแนนนัดสุดท้ายโปรตุเกสเล่นในบ้านเจอกับทีมบ๊วยอาร์เมเนีย ถ้าโปรตุเกสชนะก็ไปบอลโลกนะครับส่วนฮังการีจะแย่งที่ 2 กับไอร์แลนด์ ฮังการีขอแค่เสมอนะครับ ก็จะได้เล่นเพลย์ออฟ เว้นแต่ว่านะครับ เว้นแต่ว่าเกิดพลิกล็อกมโหฬารโปรตุเกสเกิดแพ้อาร์เมเนียคาบ้านนะครับ แล้วฮังการีชนะ อันนี้ฮังการีก็จะแซงเข้าที่ 1 ไปบอลโลกแทนนะครับ แต่ โอกาสมันน้อยสุดๆครับท่านผู้ชมครับ โปรตุเกสไม่น่าพลาดนะครับ ไปดูกลุ่ม I กันบ้าง นอร์เวย์ทีมจ่าฝูงเข้ารอบ 99% นะครับ เมื่อคืนนี้นอร์เวย์ถล่มเอสโตเนีย 4-1 4 ลูกยิงครึ่งหลังล้วนๆนะครับ แล้วเป็นการยิง 4 ประตูใน 12 นาที มาเป็นชุดเลยนะครับอเล็กซานเดอร์ ซอลอตกองหน้าจากแอตเลติโกมาดริดมง 2 ประตูนะครับ นาที 50 กับ 52 เออร์ลิงฮาลันด์ บวกเพิ่มอีก 2 นาที 56 กับ 62 ฮาลันด์ยิงประตูที่ 29 กับ 30 ในฤดูกาลนี้รวมทุกรายการนะครับ นอร์เวย์เล่นระบบหน้าคู่นะครับท่านผู้ชมครับ แล้วกองหน้า 2 คนเหมาคนละ 2 ประตู <laughs> เล่นมันสุดๆนะครับทีมนี้ เอสโตเนียมาตีไข่แตกได้ลูกหนึ่งจากโรบี้ซาม่านะครับ นอร์เวย์ชนะขาด 4-1 นอร์เวย์ชนะ 7 นัดรวด ลูกได้เสียบวก 29 ประตู ยิงกันกระจัดกระจายนะครับ ที่ 2 ของกลุ่มนี้คืออิตาลีนะครับ เมื่อคืนอิตาลีบุกชนะมอลโดวา2-0 อิตาลีตามนอร์เวย์ 3 แต้มนะครับ นัดสุดท้ายเจอกันเองที่มิลานนะครับ นัดสุดท้ายถ้าอิตาลีชนะคะแนนก็เท่ากันกับนอร์เวย์นะครับ แต่ลูกได้เสียตอนนี้นะครับนอร์เวย์ดีกว่าถึง 17 ลูก นัดสุดท้ายถ้านอร์เวย์ไม่แพ้อิตาลี 9-0 นอร์เวย์เข้ารอบสบายๆนะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งในความเป็นจริง นอร์เวย์ก็ไปบอลโลกกันแหละนะครับ จะไปบอลโลกครั้งแรกในรอบ 28 ปี ป่านนี้ฉลองกันล่วงหน้าแล้วนะครับ อิตาลีน่าจะได้เล่นเพลย์ออฟมากกว่า หลังเกมนะครับ เออร์ลิงฮาลันด์ฉลองด้วยการสั่งชีสเบอร์เกอร์ 70 ชิ้น มาเลี้ยงเพื่อนร่วมทีมนะครับ แล้วก็เฮฮากันไปนะครับสำหรับนอร์เวย์ <laughs> ส่วนในกลุ่ม H ทีมชาติอังกฤษเข้ารอบไปแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้เล่นที่เวมบลีย์ครับ เอาชนะเซอร์เบีย 2-0 อังกฤษชนะ 7 นัดรวด และยังไม่เสียประตูแม้แต่ลูกเดียวนะครับ เหนียวแน่นสุดๆกุนซือโทมัสทูเคิลส่งนิโกโอไรลี่เด็กแมนซิตี้เล่นแบ็กซ้ายนะครับ มาคัส แรชฟอร์ดลงตัวจริงในแนวรุกร่วมกับบูคาโยซาก้า มอร์แกนโรเจอร์สรวมทั้งแฮร์รี่เคน จูดเบลลิงแฮมสำรองนะครับ ครึ่งแรกซาก้ายิงขึ้นนำ 1-0 นาที 28 ครึ่งหลังจูดเบลลิงแฮมลงมาแทนมอร์แกนโรเจอร์ส เอเบริชิเอเซ่แทนแรชฟอร์ดและฟิลโฟเดนแทนแฮร์รี่เคนนะครับสลับกันลง เอเซ่ลงมาพังประตูที่ 2 ในนาทีสุดท้ายจากจังหวะสวนนะครับ เอเซ่แปจังหวะเดียวเสียบคานสวยงาม ยิงเยี่ยมมากนะครับ อังกฤษชนะเซอร์เบีย 2-0 ครับ เก็บ 21 คะแนนเต็ม เหลือนัดสุดท้ายนะครับ เล่นตามโปรแกรมก็จะบุกไปเยือนแอลเบเนียนะครับ แอลเบเนียไม่ธรรมดานะครับ เมื่อคืนนี้บุกชนะอันดอร่า 1-0 แซงขึ้นที่ 2 นะครับ แอลเบเนียได้เล่นเพลย์ออฟนะครับท่านผู้ชมครับ กลุ่มนี้เซอร์เบียตกรอบนะครับ ตกไปแล้วนะครับ เซอร์เบียตกรอบอย่างน่าผิดหวังนะ สรุปครับท่านผู้ชมครับตอนนี้มี 29 ทีมได้ไปบอลโลก 2026 แน่นอนนะครับ คืนนี้โซนยุโรปเล่นต่อนะครับมีแข่งต่ออีก 3 กลุ่ม คืนนี้เนเธอร์แลนด์ถ้าบุกชนะโปแลนด์ได้ก็จะเข้าเลยนะครับ ส่วนทีมชาติไทย เมื่อวานนี้นะครับลงอุ่นเครื่อง เฉือนชนะสิงคโปร์3-2 เล่นที่ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับกุนซือใหม่แอนโทนีฮัสซันคุมทีมไทยนัดแรกนะครับ จัดตัวจริงแบบเน้นสุดขีด บอลอุ่นเครื่องจัดตัวนึกว่าเล่นบอลโลกนะครับ <laughs> ไอ้นี่แซวเล่น <laughs> โอเค ชนาธิปสรงกระสินธ์คุมแดนกลางนะครับร่วมกับสารัชอยู่เย็นแล้วก็อุ้มธีราทรนะครับเบนเดวิสโดนโยกไปเล่นหน้าขวา สุภชัยใจเด็ดหน้าเป้านะครับจูดซุนซับเบลเป็นตัวสำรองนะแต่ว่าเล่นไป13นาทีสุภชัยโชคร้ายนะครับเจ็บเข่าจากจังหวะขึ้นโหม่งแล้วลงมาผิดท่านะครับเจ็บเข่าเล่นต่อไม่ไหวนะครับสุภชัยธีรศักดิ์เผยพิมายต้องลงแทน นาทีที่15ทีมไทยขึ้นนำนะครับสารัชกดเต็มๆเสียบคานนะครับ ยิงฉลองการกลับมาติดทีมชาติยิงสวยจริงนะครับลูกนี้ปังเดียวเรียบร้อยเลย แต่เรานำแค่2นาทีโดนตีเสมอนะครับเกลนเควยิงจ่อๆครับตีเสมอสิงคโปร์เป็น1-1ลูกนี้หลังเราคุมหลวมไปหน่อยนะทีมไทยหลังจากโดนนะครับก็กลับมาครองเกมรุกแต่สิงคโปร์เขาเล่นอย่างมีวินัยนะครับสวนกลับน่ากลัวด้วยเล่นไปเล่นมากลายเป็นสิงคโปร์วูบวาบกว่าซะงั้นนะนาที33เคียวกะนากามุระนักเตะญี่ปุ่นโอนสัญชาตินะครับยิงโดนปฏิวัติคำไหมปัดชนเสานะครับเราเกือบพังนะ ครึ่งแรกเสมออยู่ 1-1 ครึ่งหลังลงมาเล่นได้2นาทีทีมไทยขึ้นนำนะครับ 2-1 อุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับหลอกยิงเสาแรกเข้าไปอย่างเหนือชั้นนะครับ อิสวานมาบุตประตูสิงคโปร์ปัดไม่ทันนะครับ อุ้มเท้าซ้ายนี่ยังเชื่อใจได้นะครับ 2-1 ครับทีมไทย เราไล่เพรสเร็วขึ้นนะครับมาได้ประตูที่3นาที53ลูกนี้เสกสรรราตรี ซึ่งลงมาแทนเบนเดวิสเนี่ยซัดไกลตูมเดียวหายเลยครับ เสกสรรยิงไกลสุดยอดจริง <laughs> ตัวนี้นี่คือทีเด็ดเลยนะครับเสกสรรราตรีเนี่ยนะยิงคมมากๆเลย ทีมไทยหนีสิงคโปร์ไป 3-1 แต่นาที 62 เรา โดนยิงไล่มา 3-2 เกรนเควคนเดิมนะครับทำได้ลูกนี้อิกซานฟานดี้ยิงติดเซฟปฏิวัติก่อนนะครับแล้วเกรนเควซ้ำเข้าไปนะครับ 3-2 ก็เสียวหน่อยนะ ทีมไทยส่งจูดเบลลงมาแทนสุภโชคสารชาตินาที 64 นะครับจูดลงมาก็ลุยนะครับมีโอกาสยิงหลายครั้งนะ ลากไปยิงเฉียดเสาออกนะครับนะ โมงเฉียดเสาอะไรประมาณนี้นะครับยิงโด่งข้ามคานก็พยายามจะใช้โอกาสให้คุ้มที่สุดนะครับนะ แฟนบอลก็กรี๊ดทุกครั้งที่จูดซุนซับเบลได้บอลกันเลยทีเดียวนะครับเป็นขวัญใจคนใหม่ เขาทุ่มเทมากตัวเบ้อเร่อเลยนะครับแต่ว่าไวอยู่นะครับนะร่างกายดีอายุน้อยนะครับเพิ่ง21 ปีนะ ช่วงทดเวลาครับนาที 95 ทีมไทยได้จุดโทษ จูดเบลโดนทำฟาวล์นะครับแล้วเขาลุกขึ้นมาสังหารเองรุ่นพี่ก็ให้ไอ้ก็ยิงไปเลยจูดนะปรากฏจูดยิงไม่เข้านะครับ ยิงไม่เข้า โดนประตูเซฟได้นะครับ ก็เซ็งไปนะครับ แต่ไม่เป็นไรหรอกเป็นแค่นัดอุ่นเครื่องก็ลองดูนะครับนะโอเค ทีมไทยอุ่นชนะสิงคโปร์ 3-2 นะครับกุนซือใหม่แอนโทนีฮัดสัน เอาชนะประเดิมนัดแรกนะครับ อังคารที่ 18 เราจะบุกเยือนศรีลังกาทำศึกเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนัดสำคัญ ทีมไทยต้องพยายามบุกไปชนะให้ได้นะครับ หลังเกมกุนซือฮัดสันเนี่ยบอกทีมซ้อมน้อยนะครับทำให้เกมรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเขาชมอุ้มธีราทรที่ฟอร์มยอดเยี่ยม ทั้งเล่นมิดฟิลด์แล้วก็แบ็กซ้ายนะครับ อุ้มยังเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดเหมือนเดิม ส่วนอาการเจ็บของสุภชัยใจเด็ดนะครับต้องรอเช็คอีกทีหนึ่งหวังว่าจะไม่หนัก แต่ถ้าหนักอาจจะต้องเรียกตัวอื่นมาแทนนะครับ ทีมไทยจะซ้อมอีก 2 ครั้งนะครับในเมืองไทยก่อนจะเดินทางไปศรีลังกาวันเสาร์พรุ่งนี้ ตามเชียร์ช้างศึกกันต่อไปนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านครับ อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ ติดตามเพจ เอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ พรุ่งนี้คุยต่อเหมือนเดิมครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ